มาวันนี้มาหนึ่งหนึ่งกับคุณไตตันชนะไปแล้วหนึ่งตา มา มา ใครอยากปรับก็ปรับไป เอาอย่างนี้ไม่ค่อยโหด เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไม่โหดเลย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันไม่ค่อยลื่นนะดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ระยะจูบยังไม่ได้อ่ะ โอ้โห ตัวจนเกาะจะแตกแล้ว โอ้ย อย่าเล่นเลยทีนะ เชื่อเชื่อเถอะอย่าเล่น อย่ามีแต่ตัวนะ เชื่อไหมตอนนี้ชนะแต่ว่าโดนอัดตัวตาย ข้ามมาอย่างเดียวนั่น เชื่อเถอะ อ้า เข้ามา น่ายาก อ่ะอ่ะไอ้วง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  โอ้
哦，你都讨论
โอ้ชีดดูดีเสิร์ตอย่างเดียวเลย
ว่านะที่กินไม่ได้หรอ
อืม
ไม่เอาเอาไม่ ไม่เอานะ แล้ว
อืมอืมอืมมา เวลาเอาจริงแล้ว เปิดแสงสุดกำลังบิดเลือดสุดเช
อืมร้านเราเดี๋ยวมันไม่ต้องเอาด้วยยี่ห้าเจ็ด
มันตอนเย็นเย็นนี่ ตอนเย็นนี่หว่า
รักอยู่
อืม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  อืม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 
ตอน
อืม อืม อืมมีการเล่นลูกซองกันด้วย ตอนเช้า อ้า อืมโดนหัวเต็มเต็ม
เพื่อนที่ว่าไม่เคย
อุ้ย
First blood.
มากกันในที่ต้นเลย
เฮ้ย เราจะไม่ยอมแพ้เราจะต้องไม่ยอมแพ้
One opportunity closes a door,
ทำไมล่ะเฮ้ย
you can just bust that door back open.
เกมเป็น ไร ต้อง safety ให้ดีๆโอ้ของดีนี่หว่า มา มา ไม่ค่อยลื่นนะ ฮ่าฮ่า มันไม่ค่อยลื่น
แต่ชอบกิน เนาะชอบกินทุกอย่าง
มา ไปปรับของดีหน่อย มาตรงนี้ มา อุ้ย
First blood.
อ่า แพ้แน่เลย ต้องแก้แค้น
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
แค้นนี้ต้อง ชำระ
ไปกินข้าวกัน
จะไม่ยอม จะไม่มีวันยอม แก้แค้นของฉัน ก็มาดิวะ E Z X X เจ็ด ปีศาจโหด X สอง มาดิ ไม่ยอม อ้าวเป็นไงอ่ะ
First blood.
อืมไม่ค่อยจึง อืม
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
ผมต้อง เอาจอง ไม่เอา จริงซะหน่อย ไม่คาดหวังเลย โอ้ my god โอ้ my god เอาชนะให้ได้ ตกกอกี่นะ โทรศัพท์ลื่นแรงกว่าคอม โอ้ย เอาไปไหนล่ะเฮ้ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกคุณภาพดี แน่มีการก๊อปปืนด้วย อุ้ย
First blood.
โอ้ยอยู่ใต้ดินเลย
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
มา แค่นี้ต้องจำละ ใช้ได้นะรองเท้าอ่ะ กดทำไมล่ะให้ skill อ่ะ อู้อู้
ตอนนี้ เป็นปุ๋ยฝ้ายอะไรนะ
นี่ได้เรากินนะ
ไม่กินนะนั่นไม่กิน
กินน้องเล่อะไรก็ได้กินน้ำตาลน้ำปลา
อะไร อะไร
อ่าป้าเจ๊ก็บิ๊กเลย
เกลือ
First โดนควักเขาว่า
กินได้ ไปบ้าน
เมื่อกี้ก็ไม่ต้องถามอะไรมากตายหรือไม่ตาย
แต่ไม่ได้ไม่ช่วยเลย
ก็ดูสกอร์เอาเอง
เรื่องนะของมันไม่ใช่
ถ้าแพ้ก็ไม่สนเบ็ดเหลือ เบ็ดเหลือเท่าไหร่ก็ได้ไม่รู้ไม่ต้องสนหรอก
ไปดูไป
โอ้ข้างหน้ามาถึงก็มี เปิดทางก็ได้
First blood.
อุ้ย
ให้ไม่ต้องมาว่าแป้งตัวเองก็เยอะนะ
ไปเก้า ไปเก้า
ไม่ทำได้เลย
ไปที่กับไปเก้า
ไม่ไป
อื
ไม่ไป
ม
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
ตอนนี้ยินโอ้ได้ยินเรื่องนะ
อืม อัดวิดีโอไว้อยู่เนี่ย
แต่พอช่วง
มันกำลังอัดวิดีโออยู่เนี่ย
ยิน ได้ใจ
มันกำลังทำ YouTube อยู่เนี่ย
ก็เลยทำ
ก็เงียบๆหน่อยอ่ะ เงียบไปแล้ว
อ่า
First blood.
One opportunity closes a door, you can just bust that door back open.
แค่นี้ต้องชำระ ให้
ก็ต้องเจอกับยูโรเวียนั่นนะ
อืม
สาบานได้เลยไม่เคยว่าใครต้องมา
ยังน่ารักจริงยูโร ยูโรคุยกันยูโรมา
โลกนี้จะต้องชำระชำระมันสะใจ ร้องเพลงด้วย
มา
ห้ามเพ เพื่อศักดิ์ศรีแก๊งเรา มันไม่โผล่ผมก็ไม่โผล่หรอกครับ อุ้ย เจ๋ง เจ๋ง
ไอ้ถูกนกครับทีเดียวเอากาเดียวเดียวลักลาวไปมามา
โอ้ ไม่ยอม